ที่สำนักงานชลประทานเขต ห้า อำเภอเมืองอุดรธานี นายนิติพัฒน์ลีลาเลิศแล้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยนายสมัครบุญปก รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นางบำเพ็ญพรสุริยกมล ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุดรธานี นายปริญญาคัชมาศผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ ห้า อุดรธานี นายกิติพัฒน์อินทิราช เลขาธิการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุดรธานีและพันตำรวจโทอมรินทร์อยู่เย็น รองผู้กำกับการจราจรสภ.เมืองอุดรธานีร่วมแถลงข่าว โครงการวิ่งมินิมาราธอนส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานี Sport City Run ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สอง เมษายนนี้ค่ะ โดยเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ จังหวัดอุดรธานีเป็นหนึ่งใน หก จังหวัดของประเทศค่ะ ที่ถูกประกาศให้เป็นเมืองกีฬาหรือว่า Sport City จากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ซึ่งถือเป็นส่วนสำคัญในการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจของจังหวัดและประเทศได้เป็นอย่างดี มีพื้นที่ที่พร้อมรองรับนักท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งค่ะการจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ จึงกำหนดจัดกิจกรรมเดินวิ่งมินิมาราธอนครั้งนี้ขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและนำรายได้สู่ชุมชนค่ะ โดยการแข่งขันค่ะแบ่งออกเป็น สอง รุ่น ได้แก่ฟันรันระยะ ห้า กิโลเมตร และมินิมาราธอนระยะทาง สิบ กิโลเมตร ทั้งสองรุ่นค่ะมีค่าสมัครเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น นอกจากนี้ค่ะยังจะได้รับเสื้อและเหรียญรางวัลด้วย ใช้เส้นทางวิ่งบริเวณพื้นที่ของสำนักงานชลประทานที่ ห้า และพื้นที่ชุมชนตำบลหมู่ม่น ผู้ร่วมแข่งขันค่ะจะได้ชมทิวทัศน์ลำห้วยชลประทานที่ร่มเย็น อากาศเย็นสบายตลอดเส้นทางค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะก็จะเป็นที่จอดรถสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาชมงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อีกด้วยค่ะ หากใครสนใจค่ะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุดรธานีค่ะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ห้า แปด ห้า ห้า หนึ่ง หก หก หรือว่า ศูนย์ สี่ สอง สาม สี่ แปด สาม ห้า สาม ค่ะ
เป็นธรรมชาติมากมากมากยิ่ง
ผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านสมัครวิ่งนะคะสำหรับงบประมาณในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนขององค์การบริหารจังหวัด